Hello students สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูน้ำจะพามาทบทวนประโยคคำถามกันนะคะโดยประโยคตัวอย่างที่ครูน้ำยกมาในวันนี้นะคะครูน้ำได้ไปเอามาจากหนังสือเรียนเล่มอื่นๆนะคะเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ประโยคที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ
อ่านะคะก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตคำนี้นะคะ ตัว S นะคะ apostrophe S นะคะ apostrophe S ตรงนี้นะคะจะเป็นการย่อรูปมาจากคำว่า is นะคะ ซึ่งครูน้ำนะคะเคยสอนไปแล้วนะคะว่าประโยคคำถามจะใช้ what is นะคะแต่ในหนังสือเรียนของเด็กๆนะคะ เขาจะย่อรูปนะคะ โดยการ apostrophe s นะคะ ก็คือเราจะไม่ออกเสียง is นะคะ เราจะออกเสียง s รวบคำไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตเด็กผู้ชายนะคะ ชี้ไปที่เก้าอี้นะคะ ชี้ไปที่เก้าอี้ แสดงว่าเก้าอี้อยู่ไกลนะคะสำหรับประโยคคำถามนี้นะคะ จะถามว่า what's that นะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยนะคะ What's that นะคะ แปลว่านั่นคืออะไรนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะจะเป็นคนตอบนะคะ เด็กผู้หญิงจะตอบว่า It's a chair นะคะ อ่านออกเสียงตามครูน้ำเลยนะคะ It's a chair นะคะ แปลว่ามันคือเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะ เรามาฝึกอ่านในประโยคที่สองกันนะคะ เช่นเคยค่ะ เด็กผู้ชายชี้ไปที่แม่ไก่นะคะ แม่ไก่อยู่ไกลใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเดี๋ยวอ่านตามครูเลยนะคะ What's that? What's that? นะคะอ่าแปลว่านั่นคืออะไรนะคะอ่าเด็กผู้หญิงเป็นคนตอบอีกเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยนะคะ It's a hen. It's a hen นะคะ แปลว่ามันคือแม่ไก่หนึ่งตัวนะคะอ่าต่อไปนะคะ ประโยคถัดไปนะคะ เด็กผู้ชายเป็นคนถามอีกเช่นเคยนะคะ เด็กผู้ชายชี้ไปที่โต๊ะเรียนนะคะ แล้วถามว่า What's that? อ่าเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเลย What's that? นะคะ แปลว่านั่นคืออะไรอ่าเด็กผู้หญิงก็ตอบว่า It's a desk.
นะคะ อ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยนะคะ It's a desk นะคะ แปลว่ามันคือโต๊ะเรียนหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นะคะประโยคถัดไปนะคะจะสลับกันนะคะก็คือโดยเด็กผู้หญิงนะคะจะเป็นคนถามนะคะ ซึ่งในประโยคนี้นะคะเด็กผู้หญิงจะชี้ไปที่หนังสือนะคะ แล้วถามว่า What's that อ่าเด็กๆอ่านเสียงออกอ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยนะคะ What's that อ่านั่นคืออะไร เด็กผู้ชายตอบว่า It's a book นะคะ อ่านออกเสียงตามครูเลยนะคะ It's a book นะคะ แปลว่ามันคือหนังสือหนึ่งเล่มนะคะอ่าต่อไปนะคะจะเป็นการถามตอบเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตรูปภาพนะคะ รูปภาพแรกก็คือเป็นพัดลมนะคะ พัดลมอ่าจะเป็นเอ่ออยู่ไกลนะคะ ต่อไปนี้ก็คือจะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงประโยคที่อยู่ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ใช้ก็จะเป็น What's that นะคะ เด็กๆอ่านตามครูได้เลยนะคะ What's that นะคะ แปลว่านั่นคืออะไรอ่ารูปภาพคือพัดลมใช่ไหมคะอ่ารูปภาพเป็นพัดลมนะคะ ก็ต้องตอบว่า It's a fan นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามเลยนะคะ It's a fan นะคะ มันคือพัดลมหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคต่อไปนะคะคำถามเดิมเลยนะคะ เด็กๆจะได้อ่านคล่องนะคะ แล้วอ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยนะคะ What's that? What's that? อ่าแปลว่านั่นคืออะไรอ่าโคมไฟใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่า It's a lamp. It's a lamp นะคะ ก็คือมันคือโคมไฟนะคะอ่าสำหรับประโยคถัดไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูน้ำอีกเช่นเคยนะคะอ่าเขาถามว่า What's that? What's that? นะคะ เขาถามว่านั่นคืออะไรนะคะอ่าดูจากรูปภาพแล้วก็คือเป็นไก่ตัวผู้นะคะ หรือเป็นพ่อไก่นั่นเองนะคะคำตอบก็จะเออก็จะได้ว่า It's a cock อ่าอ่านออกเสียงตามครูน้ำนะคะ It's a cock นะคะ แปลว่ามันคือพ่อไก่หนึ่งตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคต่อมานะคะ เป็นประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะอ่าคำถามเดิมเลยนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูน้ำนะคะ What's that?
What's that นะคะ แปลว่า นั่นคืออะไรอ่ะเด็กๆดูรูปภาพนะคะ คืออะไรคะรูปภาพนี้ รถยนต์ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า it's a car it's a car นะคะ แปลว่า นั่นคือรถยนต์หนึ่งคันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับประโยคตัวอย่างในวันนี้ที่ครูน้ำยกมานะคะครูน้ำคาดหวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ Goodbye ค่ะ